เขาว่าพัทยาเที่ยวได้ทุกวัน อันนี้ใช่เลยไม่เกินจริง เราจะพามาที่หาดลับพัทยาเพลิดเพลินกับอาหารทะเลสดๆ แบบนี้ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ แบบนี้
นี่วันนี้เราอยู่ที่หาดลับพัทยานะคะแดดร่มลมตกบรรยากาศเลิกงานตอนเย็นๆเราก็จะพาทุกคนมาชิลถ่ายรูปชมวิวแล้วก็มีอาหารทะเลสดๆให้ได้เลือกซื้อเลือกชิมกันอีกด้วยนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะ ตามเลย
หาดลับพัทยาเขาจะตั้งอยู่ในซอยนาเกลือ สิบแปด นะทุกคน พอเราขับรถลงมาสุดซอยอ่ะ มันก็จะมีทางเล็กๆ ข้างๆโรงแรมเซ็นทารา เดินตรงมาตรงมาตรงมาจนถึงหาดตรงนี้ได้เลยนะ ตามภาพแบบนี้ได้เลย ถ้าใครขับรถยนต์มานะ บริเวณทางเข้าอ่ะ ก่อนลงหาด เขาก็จะมีจุดจอดรถไว้ให้ ตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นจุดจอดเรือของประมงท้องถิ่นณหาดวงอมาตย์นั่นเอง เนี่ย ของทะเลสดๆ มาจากเรือขึ้นมาบนหาด แล้วก็มาจำหน่ายกันแบบนี้เลย สดใหม่ สายซาชิมิ lover ต้องไม่พลาดสิ่งนี้นะจ๊ะ และที่สำคัญทุกคนราคาดีมากเลย เพียงกล่องละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ดีงามพระรามแปด นอกจากจะมีอาหารทะเลสดๆ มาให้เราได้ลิ้มลองชิมกันแล้ว ก็ยังมีวิวอันสวยงามของอ่าววงอมาตย์ด้วยให้เพลิดเพลินยามเย็น เดินกันไปถ่ายรูปชมวิวนะ บรรยากาศโรแมนติกมากๆเลยเพื่อนๆ อย่าลืมนะ หาดลับพัทยา หาดวงอมาตย์ นาเกลือซอย สิบแปด จ้า มาเที่ยวกันนะ